สวัสดีครับสวัสดี แฟนคลับของพายยอดรัก ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็จะมาดู วันเหงาๆของวัดป่าอาเจียง วันนี้ก็จะผ่านสงกรานต์ไปแล้ว ช่างก็ได้เข้ามาทำงาน มาทำพระนอนต่อ พระนอน พระปางไสยาสน์นี่ คืบหน้าไปเยอะ กำลังทำจีวร แล้วก็พระ ทำพระ <laughs> นี่ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยวมาชม พระนอนนะฮะที่วัดป่าเจียง มีกองกระทราย กองทราย ขนทรายเข้าวัดนี่ หลวงพ่อหานก็ได้ทำไว้ให้ดู นี่ก็เป็นศาลาเอราวัณ ศาลาเอราวัณ ที่นี่ก็เงียบเหงา เพราะว่า โควิดระบาด แต่ว่าทางวัดไม่เงียบเหงาทางวัดก็ สร้างต่อไป เพื่อให้ ญาติโยมที่บริจาคมาจะได้เห็นผลงานเห็นการสร้างของหลวงพ่อ ใช่ไหมหลวงพี่ หลวงพ่อแกก็จะ สร้างต่อไปแต่ว่าช่างไม่เยอะนะ มีช่างแค่3 คน แล้วเป็นพระในวัด อยู่แต่ในวัดไม่ไปไหน ก็ทำเล่นๆไป ใครมาเที่ยวแล้วก็เข้ามา เป็นกำลังใจให้กับพระ ที่สร้างพระแล้วก็ให้กับช่างด้วยนะ เดี๋ยวจะไปดู ภายในวัด มีอะไรให้ดูเยอะ นี่ก็เป็นป้าย ของ ชาวกวย สามภาษา นี่ ใครอยากศึกษาเรียนรู้ก็ มาดูที่วัดป่าเจียง นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ประวัติช้างพังตุ้ม อายุ120 ปีนี่ ญาติโยมก็มาบริจาคไว้ ให้เป็นมรดกของวัด เป็นโครงกระดูกช้าง อายุ120 ปี ก็ใครมาก็มากราบไหว้ได้ นี่จะเป็นประวัติ เดี๋ยวไปดูที่ศาลาเอราวัณกัน นี่ก็จะเป็น ศาลาเอราวัณ ดูรอบๆไม่มีคน ช้างสามเสียน ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะเงียบเหงา ที่วัดป่าเจียงเพราะว่า โควิดเป็นเหตุ ต้องป้องกันนะครับทางนี้ก็ป้องกันดูแล ทางพระทางอะไรก็จะดูแลตัวเอง ทางขึ้นทางลงก็ สวยงามมาก ก็เข้ามาที่ พระพุทธรูปงาช้าง ตัวนี้จะเป็นช้าง ที่ตามไว้ ให้ ญาติโยมและ ทุกคนที่มาเที่ยวมาดู จะได้มากราบไหว้ นี่ก็เป็น พระพุทธรูปงาช้าง ที่ทำขึ้น จากผงงาช้าง นี่ได้สร้างขึ้นจากผงงาช้าง มาเก็บไว้ให้ คนทั้งประเทศได้ดู เข้ามาแล้วก็อย่าลืม มากราบไหว้นะครับ นี่ แล้วก็เป็นสาริกธาตุ สามแผ่นดินนะ มาแล้วก็อย่าลืมมากราบไหว้ เดี๋ยวจะไปดูศาลพระกรรมต่อ นี่ก็เป็นศาลพระครูประกรรม วัดป่าเจียง ตอนนี้ช่างกำลังทำ พญานาค โอ้ย พญานาคแล้วช่างอะไรนะ
เป็น
เป็นเขาเรียกอะไรนะ
เรียกว่า โคชปักษาครับ
คชปักษา นี่ช่างกำลังทำ
แต่ลำตัวเป็นลำตัวเป็นนาค
นี่ ใครจะมาร่วมบุญกับหลวงพ่อ ทำนี่ก็ติดต่อหาหลวงพ่อเลยนะ อันนี้เราถ่ายให้ดู ใครจะร่วมบุญก็ ติดต่อหาหลวงพ่อเลยหลวงพ่อหาร แล้วก็พามาดู ศาลพระครูประกรรม นี่ก็เป็น ประตูสเตนเลสที่ทำเสร็จไม่กี่วันนี้ เป็น ญาติโยมทางกรุงเทพ ได้มาเป็นเจ้าภาพสร้าง ถวาย 150,000 นี่ รวมไปเสร็จ สวยงามมากเหลือติดชื่อ เป็นประตูสเตนเลส ที่ศาลพระกรรม ศาลพระครูประกรรม แล้วก็ใครมาเที่ยวก็ เข้ามาขอพร มากราบไหว้มาขอพร พระครูประกรรมได้ ที่วัดป่าอาเจียง อย่าลืมเข้ามาเที่ยว มาชมนะ เข้ามาขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ศาลประกรรม ภายใน ก็ ยังไม่เสร็จ ก็ยังเหลืออีกเยอะ หลวงพ่อก็สร้างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู โรงทอผ้าไหมต่อ นี่ก็เป็น เชือกประกำ ที่ทางหมู่บ้านได้ เคารพบูชากันแล้วก็พ่อพระครูประกำ อย่าลืมมากราบไหว้นะที่ใครได้มาแล้ว ที่นี่ก็ จะเป็นพระช่วยหมดนะ ภายในวัดก็เงียบเหงา มีพระช่วย นี่เป็น ศาลพระครูประกรรมวัดป่าอาเจียง นี่ก็เป็นโรงทอผ้าไหม วัดป่าอาเจียง สวัสดีจ้าคุณยายทำอะไรนี่
ทอผ้าค่ะ ทอผ้าย้อมจากขี้ช้าง
นี่
ทำลาย
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาดู คุณยายทอผ้า นี่หยุดงานเยอะนี่
หยุดเยอะค่ะ
คุณยาย
มีโควิด มันรวมกันไม่ได้
นี่ก็ เป็นโรงงานทอผ้า ผ้าไหมวัดป่าเจียง นี่ก็เป็นผ้าไหมลายสวยๆ ที่ยายๆทำ นี่ มีอังสะพระ ผ้า พาดบ่า ผ้าพันคอนี่นะ สิ้น ผ้าถุง หรือว่าสิ้นไหม มีหลายลาย นี่ก็เป็น วัตถุมงคล ที่วัด นี่ ใครมาก็ อย่าลืมแวะ เข้ามาดู ติดกันกับ สุสานช้างวัดป่าเจียง นี่ก็เป็น สุสานช้าง หนึ่งเดียวในโลก เป็นสุสานช้างนะ เข้ามาแล้วก็เข้ามาดูมา เที่ยวถ่ายรูป ได้ แวะเข้ามาดู เดินให้ทั่ว มีอะไรดีๆเยอะที่วัดป่าเจียง เป็นสุสานช้าง จะพามาดูกระดูกช้าง นี่ เที่ยวชมได้ กระดูกช้าง พอดูกระดูกช้างแล้วก็มา ดูศาลช้างนี่ภายใน นู่น กล้องเป็นไรกล้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้กดกำลังใจ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปให้กับช่องพายยอดรัก เดินนะครับ อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอให้ FC แฟนคลับทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขกายสุขกายสุขใจ มีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาด้วยนะ สาธุ